ปลดฟ้าผ่า MUT บึงกาฬพ้นตำแหน่งชวดประกวด MUT 2023 Facebook Page MUT บึงกาฬเผยแพร่แถลงการมีข้อความว่าทางกองประกวด MUT บึงกาฬ 2023 ได้ปรึกษาและตกลงกันแล้วว่าทางกองประกวดขอทำการปลดนางสาวปิรวดีขำสุวรรณ MUT บึงกาฬ 2023 ออกจากตำแหน่งในการประกวด Miss Universe Thailand 2023 ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2566 เนื่องด้วยเหตุผลที่ทางกองประกวดไม่สามารถดูแลน้องได้อย่างทั่วถึงตามที่คาดหวัง และเนื่องจากทางกองประกวดมีความคิดเห็นบางอย่างที่สื่อสารการไม่ตรงกันในการทำงาน กับทางทีมใหม่ของทีมบึงกาฬและเนื่องจากน้องอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้กับทางกองประกวด ดังนั้นจึงขอทำการปลดนางสาวปิรวดีขำสุวรรณ MUT บึงกาฬ 2023 ออกจากตำแหน่ง เพื่อให้น้องได้พบปะโอกาสที่ดีขึ้น รวมถึงเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีความสบายใจในการทำงาน หรือจะได้รับโอกาสจากทางจังหวัดใดที่สามารถดูแลน้องได้ ทางกองประกวดก็พร้อมจะสนับสนุนอย่างเต็มที่